สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 64 ปัจจัยราคาทอง แนวโน้มราคาทองคำมาอัปเดตและรับชมกันครับ สวัสดีครับ พบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มทองคำ และปัจจัยราคาทองคำกันนะครับ ราคาทองสปอตปรับตัวลดลง เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าสกุลเงินดอลลาร์ และการดีดตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ รวมถึงการปรับตัวขึ้นทำนิวไฮของตลาดหุ้นสหรัฐ ทองคำในประเทศในวันเสาร์ที่ผ่านมา ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลดครับ สัปดาห์นี้ประจำวันที่ 26-30 กรกฎาคม ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม ติดตามไฮไลท์สำคัญคือการประชุมคณะกรรมการ FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด หลังนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดกล่าวแถลงการรอครึ่งปีว่านโยบายการเงินและภาวะเศรษฐกิจสหรัฐต่อสภาคองเกรส เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเฟดยังคงเดินหน้าซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ QE และจะยังไม่เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แม้อัตราเงินเฟ้อพุ่งขึ้นในขณะนี้ก็ตาม ในส่วนของรายงานเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐ ติดตามการประกาศ GDP ไตรมาส 2/2564 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งแรก ยอดขายบ้านใหม่ คำสั่งซื้อสินค้าคงทน และยอดขายบ้าน รอการปิดการขายเดือนมิถุนายน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของ CB เดือนกรกฎาคม รวมถึงผู้ขอยื่นรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ และดัชนีราคา ด้านผู้บริโภคส่วนบุคคล PCE เดือนมิถุนายนเป็นต้นครับ ในส่วนของวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในลักษณะไซด์เวย์ซึ่งหากไม่หลุดแนวรับที่ 1,790 ดอลลาร์ต่อออนซ์จะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นไปยังบริเวณแนวต้านที่ 1,825 เหรียญต่อออนซ์ โดยราคาทองคำจะมีแนวรับที่ 1,790 ถึง 1,770 เหรียญต่อออนซ์ตามลำดับ ในขณะที่ฝั่งแนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ 1,825 เหรียญถึง 1,835 เหรียญครับท่านผู้ชม ในส่วนของราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองคำรอบเช้าก่อนเปิดตลาดนั้น ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,000 บาท ขายออกที่ 28,100 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,500 บาท ขายออกที่ 28,600 บาทครับท่านผู้ชม ในวันนี้ก็ต้องมารอจับตาและอัปเดตในส่วนของข่าวสารทองคำและแนวโน้มกันครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ว่าหลังจากนี้ราคาทองจะมีการปรับเพิ่มขึ้น จะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ต้องมาคอยจับตากันอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ท่านผู้ชมคิดว่าราคาทองจะขึ้นหรือลง มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ